เก้าสิบ รวมสมัย เรียบร้อย สมบัติพ่อกรอบหมดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
มันต้องมี step อะ
เวลาการสอบ
แต่งขนาดนี้โบคู่เตี้ยๆอย่างนี้เอาไว้ขนปลาดุก สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาทางแฟนเพจของ Truck Only นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Truck Only Channel เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วไม่ได้กดสับตะไคร้หรือว่าใครยังไม่ได้กดไลค์เพจของ Truck Only ก็เพื่อนๆรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ผมนัดรถไว้หนึ่งคันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คันนี้ต้องบอกเลยว่าคอนเซปต์ของเขาเขายังคงความเป็น direct ปั๊มสายอยู่แต่ด้วยรูปแบบการเล่นของเขามาปั๊มสาย เอ็น เอ ปั๊มสายโบเดียวโบเดียวลูกเล็กโบเดียวลูกใหญ่จนล่าสุดมาเป็นเทอร์โบคู่นะก็ยังคง ความเป็น เก้าสิบ รวมสมัยอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่า ว้าย เรียบร้อย สมบัติพ่อกรอบหมดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
ถามหน่อยว่าทำไมถึงต้องเอา TFR มาเล่นอ่ะ
ก็เป็นรถมรดกเว้ย
เออเรียกได้ว่าส่งส่งมรดกสู่รุ่นลูกเลย
ครับ
ไม่ได้แอร์เย็นนะ
เย็นแล้ว
เออ ที่บ้านเห็นยัง
ยังไม่เห็นเลยพี่
เราชอบแต่งรถ
ครับ
เออแต่พี่ว่าถ้าพ่อเห็นนะพ่อดีใจนะ ที่เรายังยังยังเก็บรักษารถเขาไว้ได้ดีอ่ะ
ใช่ ครับ
เออ มันต้องมี step อะ
เวลาการซอยนี่
ไหนจัดดิ ว้าวอันนี้คือสเต็ปของสาวกปั๊มสายฮะ
อ่า
ถามจริงคือรอบพวกนี้เราใช้เยอะไหมสำหรับในการไปแต่ละรอบอย่างเงี้ย
ห้าพันหกพันรอบพี่
โอ้โห ปั๊มสายใช้รอบเยอะเนาะรอบสูงรอบสูงอืมอย่าบอกนะว่าท่อก็อยู่ข้างใต้
รอบเยอะครับครับ ใช่ครับ
ท่ออยู่ไหน
เนี่ยใต้
<laughs> ได้ใช้งานมานานนะพวงมาลัยนี่จริงๆแล้วคือรถคันนี้ไว้บรรทุกอะไรอ่ะ
ได้ ก็ที่บ้านทำสวนเลี้ยงปลาครับก็
อ่า
ส่งปลา
อย่าบอกว่าคันนี้ก็มันใช้งานนะ
ใช่
เอาจริงดิ
จริงไปดูช่วงล่างได้แหนบเต็ม
แนบเต็มรองรับน้ำหนักสูงสุดได้เท่าไหร่
ก็ตันห้าสองตันเลย
ตันห้าสองตันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้มันโดดเด่นอะไรไป
ครับ
บี อาร์ ซี Go Further Go Faster.
ไหนลองบอกรายละเอียดให้นุ่งฟังหน่อยว่ารถคันนี้หลังจากที่ถูกถ่ายทอดมรดกมาแล้ว
ครับ
เห็นโทโบคู่อย่างเงี้ย เราเล่นมาตั้งแต่แรกเลยป่ะโทโบคู่เนี้ย
ไม่ครับรถเดิมเครื่องเดิมที่พ่อใช้ครับ
อืมอย่างที่บอกข้างต้นคือเป็น เอ็น เอ
ใช่ครับ
เราเล่นเป็น เอ็น เอ
ครับ
ตอนในยุคที่เราเล่น เอ็น เอ เนี่ย เรามีการทำอะไรบ้าง
ก็มีทำปั๊มหัวฉีดแล้วก็ไล่พวกท่อพี่
อืมแค่นี้หรอเป็นไงอัตราเร่งตอนนั้น
มันทำได้แค่นั้นครับ ก็ติดเท้าดีครับ
แล้วทำไมคือมาตัดสินใจคือเรามาเล่นโทโบคู่เลยปะ
ไม่พี่ก็คือใส่ลูกเดียวก่อนครับ
อ๋อคือก่อนหน้านี้คือเป็นโทโบเดี่ยวมาก่อน
ใช่ครับ
เป็นไงไม่รู้อธิบายหน่อย
ก็ตอนแรกใส่เป็นโฮเซต เอช เอ็กซ์ สี่สิบ ลูกนี้ครับลูกแรก
อ๋ออันนี้ก็เป็นลูกแรกใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็นลูกนี้ลูกแรกใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นคือมันเล่นลูกเดียวเป็นลูกเดียวอ่าเป็น เอช เอ็กซ์ สี่สิบ
ครับ
อ่า
ก็เล่นอยู่พักระยะหนึ่งครับ
ครับ
เบื่อ
เบื่อแล้ว
ครับก็ขยับเป็นศูนย์แปดก็ได้ไม่นานเว้ย
เป็นไง
รู้สึกเบื่อครับ
เบื่อนี่คืออะไร feeling ของมันเป็นยังไง
มันก็ศูนย์แปดมันได้ลูกลึกเว้ย
ลูกลึก
ดึงลึกครับดึงหนัก
โหแต่มันอันตรายนะ
ใช่พี่
บูทเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อยู่
ตอนที่เล่นอะ
ตั้งมาสี่ห้าครับ
ตั้งสี่ห้าตอนนั้นอะนะอืมแล้วพอมาเป็นโบคู่อย่างเงี้ย
ครับครับ เพิ่งเสร็จพี่ยังไม่ได้ลองเลย
เฮ้ย
<laughs>
อารมณ์เบื่อเนาะวัยรุ่น
ใช่พี่แล้วคือมีสองลูกไงก็เลย
และ
ยกขึ้นมาเลย
ส่วนตัวเราคิดว่ามันใหญ่ไปไหมสองลูกเนี้ย
ใหญ่พี่
ถ้ามารวมกันอะ
ใหญ่ครับ
เออแล้วมีการจัดวางบูธยังไงมั่งอะ
ก็พี่เบนซ์กับพี่ตาลเป็นคนจัดการครับ
ก็เป็นที่บอกเอาสองลูกมารวมกัน
ครับ
จากที่มีอยู่ก็เป็น
ใช่ครับ
เอช เอ็กซ์ สี่สิบ
ครับ
กับ ซี เอฟ ศูนย์แปด
ครับผม
เขาตั้งบูธเท่าไหร่ไม่รู้นะ
ยังไม่ได้ลองเลยพี่
ยังไม่ลองเลย
ครับ
นี่เสร็จมาก็ขับมาเลยแต่ในใจเลยในใจเลยอยากได้บูธเท่าไหร่
ครับ ไม่ไม่ไม่อยากได้เยอะพี่เน้นเหนียวครับทนใช้งานมา
เน้นเหนียวนะ เฮ้ยแต่ถ้าโบโบคู่มาอย่างเงี้ยมันจะได้ในในเรื่องของ
นาน
ต้นแล้วก็ตีนปลาย
ๆครับ
ถูกปะ
บูทติดไว
บูติดไวอืมเวกเกตก็ใช้คุมสองตัวเลย
ครับ ครับ
กันแป๊กกันแป๊กอันนี้คือคุมลูกแรกใช่ปะ
ใช่ครับผมลูกแรก
อันนี้คือคุมลูกสองเป็นฝาจีบคือท่อเบนซ์
ครับ พี่เบนซ์ครับ
เบนซ์เป็นคน วาง header ให้ทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ปวดหัวไหมส่วนตัวคุยกับเขาเขาปวดหัวปะ
ปวดหัวครับ
ปวดหัวเลย <laughs> เบนซ์บอกปวดหัวเลย
<laughs> คันแรกคันแรกของเขาเลยครับ
เออใช่เพราะว่าหนูก็เคยเห็นนะว่าเอาบอกตรงๆเลยผมก็เคยเห็นเหมือนกันสำหรับไอในเรื่องของปั๊มสายที่วางเทอร์โบคู่
ครับ
ส่วนมากอ่ะพวก direct หรือว่า swirl นะมันจะคู่กับโบเดียวใช่ป่ะไม่ค่อยมีเป็นเป็นเทอร์โบคู่หรอกแล้วพวกเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นกี่ซีซีไม่รู้
เครื่องเดิมเป็นสองพันห้าครับ
อ๋อนี่สองพันห้าร้อยเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วมีการโมอะไรไหมพวกไส้ในอะไรเงี้ย
และ หมดเลยพี่ข้างในครับอัพเป็นเครื่องซิ่ง
อะไรอ่ะ ก็เครื่องซิ่งของพวกปั๊มสายเนี่ยมันมีอะไรมั่งครับบอกหนูหน่อย
ก็ ลูกก้านข้อเหมือนกันนะพี่
หมดเลยเหรอ
ครับ
ข้อนี้ส่วนมากเขาใช้ข้ออะไร
ข้อเดิม balance นะครับ
ละก้าน
ก้านก็น่าจะเป็นก้านเดิมครับ
สูบอะ
ลูกเดิมครับทำครับ
ลูก ลูกเดิมทำใช่ขยายไซส์ยัง
ครับ ไม่ขยายไม่ได้พี่ได้ได้แค่นี้ครับ
อ๋อได้แค่สองพันห้าแค่นี้ใช่ป่ะแล้วฝาสูบเป็นไงมั้ง
ครับ ใช่ครับ ฝาสูบก็ทำครับเปิดไอดีไอเสียครับ
อืมพวกเครื่องยนต์เนี่ยให้ใครรับผิดชอบ
ช่างพง
ช่างพง
สายสองครับ
อ๋อ วันนี้ท่อดีนะ
ครับ
เอออันนี้ถือว่าเป็นการแต่งร่วมสมัยเลยนะ
ครับ
ใช่ป่ะเพราะปกติท่อไอดีของพวกไดเรกมันจะไม่ใช่ทรงแบบนี้
มันจะเป็นไอดีบุบครับ
อันนี้ก็มาช่วยในเรื่องของลม
ครับ
เข้าไป
ก็เน้นทรงสวยๆด้วยพี่
ไม่ได้เลยนะเปิดห้องเครื่องมาแม่งโบคู่มาแล้วแต่ห้องเครื่องยังรกอยู่มันก็ไม่ว้าวนะ
ครับ ครับไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่กรี๊ดด้วย
อืม เออให้ปั๊ม
สิบสองมิลครับ
สิบสองมิลเหมือนเดิมเนาะ
ยังไม่ได้ขยับครับ
เฮ้ยพี่ถามหน่อยคือพี่ไม่รู้ข้อมูลตรงนี้นะอ่าตอนเนี้ยมันใหญ่สุดเท่าไหร่ในการทำปั๊ม
มีสิบสี่มิลครับ
สิบสี่มิลแล้วเหรอเฮ้ยเอาจริงนะคือ
ครับ
ไม่เคยได้แบบสัมผัสเกี่ยวกับทางด้านปั๊มสายไม่เคยรู้เลยว่ามันไปในชั้นสิบสี่มิลแล้วอันนี้ก็คือสิบสองก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า
ครับ ครับ
ก็ต้องไปลอง feel กันอีกหนึ่งทีใช่ป่ะ
ครับ
โวยวายเลยโวยวายเลยเอานี่ไปยางสกายเลสสามหนึ่งห้า สามห้าสิบแปดหายลื่นแน่นอน
แล้วพวกระบบส่งกำลังเป็นไงอะ
ก็ตอนนี้เป็นเกียร์เดิมอยู่ครับ
เกียร์ เกียร์เดิมเอาไหวเหรอ
ไหวพี่
แล้วถ้ามันเป็นโบคู่อย่างเงี้ยเราจะหวนกันไปเล่นในสนามเหมือนเดิมไหม
แต่ ไม่แล้วครับ
ไม่แล้วหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะทีนี้โหทีนี้ safe รถแล้วอันนี้คือเราก็ออกแบบมาเพื่อที่จะ ไม่ไม่ไม่แข่งขันละไม่แข่งขันละก็จะมาใช้
ครับ
feel ในการขับเล่นมากกว่าจัดทรงรถสวยๆนะสวยนะเนี่ยก็ตรงยุคตรงสมัยนะล้อนี่เลย
ครับ
Pro One
โอทูครับ
Pro Two เหรออู้ขอโทษ
ครับ
Pro Two มันแตกต่างกันยังไง Pro One กับ Pro Two อ่ะ
เอ่อก้านมันจะเรียวอ่ะพี่ช่วงนี้มันจะเรียวอ่ะครับ
อ๋อ
ถ้าโปรทูก้านจะใหญ่
อันนี้คือคือเรียก Pro Two
โปรทูครับ
ใช่ป่ะ หน้ากว้างเท่าไหร่ไม่รู้
เอ่อหน้าแปดหลังเก้าครับ
หน้าแปดหลังเก้าโอ้ล้อแท้ด้วยเนี่ยยางก็เป็นโตโย
อาร์ วัน อาร์
อาร์ วัน อาร์ เบรกนี่กี่มิลนะ
เอ่อจานสามสี่ห้าครับ
จานสามสี่ห้าล้อหลังก็สเปคก็ไม่ล้น
ไม่ล้นครับ
ออฟเซ็ตพอดีออฟเซ็ตเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยพอดีแบบเสมอปิมปิมยังไง
เอ่อสามห้าครับ
สามห้าเนาะ
ครับ
อุ้ยแต่รถพี่ดูมันก็เตี้ยนะแล้วเราอย่างเงี้ยเราจะไปบรรทุกน้ำหนักยังไงอะเพราะว่ารถคันนี้บอกใช้งานจริงใช่ปะ
ใช่ครับ
ขนอะไรไม่รู้
ขนปลาดุกครับ
ขนปลาดุก
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะนี่เพื่อนๆดูรถคันนี้แต่งขนาดนี้โบคู่เตี้ยๆอย่างนี้เอาไว้ขนปลาดุก
ครับ
ขนต้องมีถึงตันปะ
ตันห้าครับ
เป็นไงดูการจัดทรงรถนี่ มันจะ น้ำหนักมันจะลงมามันไม่ยันเหรอ
ไม่ยันครับ
เพราะอะไรอะถึงไม่ถึงไม่ยัน
ก็มีเสริมแนบไปครับ
อ๋ออ๋อนี่คือบรรทุกเต็มตัวเลย
ใช่ครับ
เอออันนี้คือวัยรุ่นทำกินนะเอออันนี้คือใช้งานจริงนะครับ
ครับ ใช้งานจริงครับ
ไม่ได้ใส่หลอกนะ เออ
งานเพียวครับ
งานเพียวเลย คลิกนะครับไม่ใช่กระจกเสียงเสริงอะไรเข้ารถไหม
ครับ เข้าครับ
เสียงท่อกับเสียงว่าเราเราเป็นคนที่ชอบในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตหรือรถเราชอบแต่งรถ
คุยยังไม่รู้เรื่องพี่อยู่ข้างในใช่ครับ
ไม่รู้เรื่องเนี่ย เออแต่ชอบ
ชอบใช่ครับชอบ
ภายในนี้ตกแต่งไงบ้างนะพาไปดูหน่อยนี่เลยดูภายในบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวอ่ะอย่างที่บอกที่เราคุยกันในรถมาเมื่อกี้ก็บอกว่าโล่งๆเออ
โล่งๆครับ
feel รถแข่งจริงนะ
<laughs>
หรือว่าเราเสพอารยธรรมของรถแข่งมามากเกินไป
อารมณ์นั้นพี่
อารมณ์นั้นใช่ป่ะเออ
ครับประมาณนั้นครับ
เกวัตมายกครอบครัวเลย Defi หนึ่งเซตแล้วก็
สวัสดีหนึ่งตัวครับ
แซดดีหนึ่งตัวแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น
วัดบูธสองตัวครับ
วัดบูธสองตัวเลยเหรอคือวัดตัวต่อตัว
ครับ ใช่ครับ
เอาจริงนะ
ครับ
เราเราซัดพาดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ลูกตาเลยเคยไปเล็งวัดบูธบ้างไหม
ไม่ครับรู้
ไม่มีอะนะ
ครับ
<laughs> เบื้องต้นก็คือเราตั้งไว้แล้วว่าประมาณเท่าไหร่คือมันก็จะสุดสูงสุดอยู่ประมาณแค่นั้นใช่ป่ะเฮ้ยผมว่าเสน่ห์ของ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ของพวกปั๊มสายนะ
ครับ
มันก็จะมีพวกเสียงวัดเกตด้วยนะพอเวลาพอเวลาล่ากแล้วมันแซด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ป่ะเอ
เอกลักษณ์
ออนาคตคิดว่าจะวางของมันเร็วมั้ย
ไม่พี่
ไม่เหรอ
ครับ
ถึงแม้มันจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าพังยังไงเราก็
ครับ
ยังคงเป็นปั๊มสาย
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่คือเราอยากจะยึดว่าเป็นมรดก อย่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ระวังคอมมันเร็วไปมันก็ ข้ามรุ่นแล้วพี่
จริงจริงจริงเออเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวมากเลยอ่ะบรรทุกปลา
ครับ ครับ
บรรทุกผลไม้อะไรพวกนี้เออวิ่งอยู่แถวไหนไม่รู้
ครับ ใช่ครับ อยู่บางบอนครับ
อยู่บางบอนใช่ป่ะเออเห็นท้ายรถติดอะไรของดีบางบอน
ครับ ครับ
และเงี้ยถามหน่อยว่าพวกระบบของความร้อนคนส่วนมากมักจะกลัว
ใช่ครับ
เราแก้ไขไงบ้างอะ
ก็หม้อน้ำอลูมิเนียมครับ พัดลมไฟฟ้า
จบปะ
จบครับ
ความร้อนนิ่งๆเท่าไหร่
อยู่แปดสิบครับ
โอ้
แปดห้า
ปกติเลยนะปกติถือว่ารถเดิมๆไปเนาะปกติแปดห้าจริงๆแล้วนะถ้าใครมีรถรุ่นนี้นะอันนี้น่าจะปีเท่าไหร่อ่ะปี
ครับ เก้าห้าครับ
เก้าห้าเฮ้ยปีใหม่อยู่ปีใหม่อยู่ถ้าใครมีรถเก้าสิบแปดสิบอยู่ผมว่าชั่วโมงนี้น่าเอามาแต่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ เนื่องด้วย
เอา
body มันสวยด้วยพี่
คลาสสิกเนาะ
ครับ
คือเรามาแต่งร่วมสมัยแต่ถ้าใครชอบนิยมของเดิม
ครับ ครับ
ก็ไปอีกสไตล์หนึ่ง
ใช่ครับ
เออเอางี้ถ้าใครที่ชอบในสไตล์ของ TFR แต่งแบบเนี้ย
ครับ
ปรึกษาได้ปะ
ได้ครับ
การ modify ยังไงผมว่าพอมีข้อมูล
ครับ
รวมมาถึงโบเดียวไม่ว่าจะเป็น เอช เอ็กซ์ สี่สิบ แล้วก็เป็น
ครับ
ที เอฟ ศูนย์แปดก็ลุยมาจนมาถึงเบอร์คู่เดี๋ยวเพื่อนๆปรึกษาเข้าไปดีกว่า
ครับผม ครับ ครับ
ติดต่อช่องทางไหนได้บ้าง
ก็ Facebook เลยครับ ธรรมดาโลกไม่จำครับ
เฮ้ย ใครตั้งชื่อให้วะ ไอ้เฟี้ยวอ่ะสัปดาห์เราไปจำโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากแล้วก็ผมอยากฟังเสียงเครื่องอ่ะ
<laughs> ครับ ได้ครับ
ได้ปะโอ้โหนี่อยู่ในวัดด้วยเอานะขยับออกหน่อยก็ดีนะ
ได้ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องดีกว่าไป
ได้ครับ